สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิพามาน้ำอีกคลิปหนึงครับผม รถพร้อมส่งครับผมนี่ พร้อมส่งครับ ราคาสี่แสนหกครับคันนี้ เต็มรูปแบบครับคันนี้ โอ้จัดให้เต็มเหนียวเลยคันนี้ครับผม ติดผานสามมาเรียบร้อยครับนี่ แล้วแต่ลูกค้าสั่งครับผม เดี๋ยวผานหกหรือเดี๋ยวผานสามก็ได้ครับ ยางงามเลยอู้ยางใหม่เลยครับผมยางกับไม้ครับ ตัวนี้ สุดยอดเลยครับ เออ สภาพนี่เจ๋วเลยครับพี่น้อง ไฟกับไม้ครับ ระบบ เบิ้งโลด ท่อกับไม้ครับผม กองกับไม้ครับหลังคากับไม้ เบาะกับไม้ครับผม ได้ไม้ทั้งคันครับผม ราคานี่ สี่แสนหก เบิ่งเดียว ติดกระบอก ซอยยุกอีกสร้างหาครับผม ใหม่เบอร์เลยครับนี่ ใหม่ทั้งคันครับผม ราคานี้พอใจมากเลย เจ๋วเลย โอ้หลังคากับไม้ครับผม ซ้ำซ้ำในรถใหม่ครับ ซ้ำในรถใหม่ ราคานี้ บ่ผิดหวังครับผมไผซื้อก็ ไม่มีคำว่าผิดหวัง คันนี้นะสิพร้อมส่งแล้วครับ พร้อมส่งนะคันนี้ เอ้ยแต่ละคันงามหลายครับพี่น้องเอ้ย ราคานี่ หาไซบ่มีแล้วครับผม ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับเด้อ ติดต่อได้ครับผม อืม สุดยอดครับ เดี๋ยวอีกบุกี้บุกี้มือได้ครับนี่ก็ดีส่งแล้ว เป็นไงครับพี่น้อง ลองใส่เบิ้งเด้อ เอฟ ซี เด้อ ใส่เบิ้ง หากใครได้เบิ้งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อหรือว่าใครได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม